คุณภรรยาคนจีนลากผมมาทดสอบร้านตัดผมที่ถูกที่สุดในประเทศจีน
胖胖，你看，
什么东西啊？
这里，
ตัดผมห้าหยวนยี่สิบห้าบาท你要剪吗？
刚给你啊。
<laughs> 我不想剪了，太便宜了吧？
小时候我哥哥剪过，然后他剪完就哭了。
<laughs>
<laughs> 好像在这个小区里。
真的吗？
啊，进去进去看看。
อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยนะ
请问一下，那个五块钱剪头发在哪？哦，在这里啊，还有人在打牌。
โอ้
在哪里剪？哇，在这里啊！爸爸，你来，你来，
你确定要我剪吗？
你来，你来，你来。
哎呀！
พอเก้าอี้หนังนั่งแล้วอากาศร้อนไม่ระบาย คุณลุงช่างตัดผมเลยเปลี่ยนเก้าอี้ให้กับผม
哦，师傅来了，
来了。
这是你个材料啊。
哎，这是我家店子。
那他垫子就是这个。
ตอนแรกผมนึกว่าร้านตัดผมของเขานะครับเป็นร้านเล็กๆร้านหนึ่งแต่ที่ไหนได้นะครับอยู่ตรงพื้นที่ส่วนกลางของหมู่บ้าน
这里面全是师傅的设备。
还有一个一本书。
คุณลุงช่างตัดผมนะครับบอกว่านี่คือตำราตัดผมของเขา
要开始了。
帅哥。
<laughs> 谢谢啊。
ยังไม่ได้บอกคุณลุงช่างตัดผมเลยนะครับว่าผมจะเอาทรงผมอะไรเขาก็เริ่มตัดผมให้ผมเสียแล้ว
啊，就不用你告诉他要什么头发，师傅会给你设计。
呃，师傅，这个是什么发型啊？呃，
总爱发现。
扭扭绳你可以剪吗？扭绳的发型，
哎呀，女生哦，白女生我都会剪。
那你不要剪，要不要剪？
我不要，我不要，我可以了，我不想剪头发嘞。
แม้คุณภรรยาคนจีนรีบปฏิเสธทันที
有很多老客户在这里剪头发是吧？
我过的，没有，没有，没有，不要，不要，不要吹牛逼。
<laughs> 他一边剪一边跟朋友聊天。
还有谐音死的，我讲的话，有谐音死，谐音的。
โอ้
แม้แต่หวีก็ยังตกบนพื้นแต่คุณลุงก็เก็บขึ้นมาตัดผมต่อเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เป็นประสบการณ์แปลกใหม่ในประเทศจีน
คุณลุงเช็ดเครื่องมือตัดผมกับกางเกง
哦呀，这个汗啊，哎呀，这里是怎么来抹一下？
หน้าร้อนของเมืองจีนตอนนี้สี่สิบองศาเลยนะครับ
一边剪头发一边擦。
ผมบอกกับคุณลุงช่างตัดผมว่ากลัวมีดแต่คุณลุงบอกไม่ต้องกลัวและปฏิบัติการโกนขนบนใบหน้าของผมทั้งหน้าในที่สุดคุณลุงก็ตัดผมให้ผมเสร็จจนได้
有没有镜子啊？镜子，
镜子啊，
镜子。
在太阳的脚下。
<laughs> หล่อนะ อืม
罗妈妈。
ยี่สิบห้าบาทดีมากเลย